นี่ครับ เมื่อเราพร้อมแล้วเราก็มาปลูกครับ วันนี้มาปลูกครับ นี่ก็คือขั้นตอนวิธีการปลูก เขาจะเสียบไม้มาด้วยนะครับ ในต้นของต้นกล้ามะเขือดำนี่ครับ เขาจะมีไม้มาด้วย เราก็ต้องเอากระถางเล็กๆ ออก แล้วก็เอาไม้ที่ค้ำยันไม่ให้ต้นมันเอนซ้ายเอนขวาครับออกด้วย นี่ครับ วิธีการปลูกเราก็จะปลูกไปทีละหลุมทีละหลุมอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือพี่อินโดนะครับ อินโดนีเซีย เขาทำงานด้วยกันกับผมครับ นี่ก็คือว่าเราต้องเอาไม้ออกทีละอันทีละอันที่เขาเสียบไว้ แล้วเราก็ขุดหลุมนิดนึงครับ แล้วก็ใส่ลงไป นี่ครับ จะประมาณนี้ ปลูกผักมะเขือ วันนี้ก็ปลูกมะเขือทั้งวันแหละครับ วันนี้มีมะเขือดำ แล้วก็ได้ยินว่าเขาจะทำพริกด้วยครับ อีกแปลงหนึ่ง อันนี้ก็คือว่าเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ข้างนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่รอบๆ นี่ก็ประมาณเยอะอยู่ครับ ประมาณนี้ครับ